ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทย
สถานการณ์ชายแดนด้านจังหวัดสุรินทร์ยังคงปกติแต่ความตึงเครียดของทหารทั้งสองฝ่ายก็ยังคงตรึงกำลังไว้ณที่ตั้งประจำฐานในขณะที่ชาวบ้านตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่บ้านไทยสันติสุขตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ใกล้กับบริเวณปราสาทตาควายชาวบ้านต่างเฝ้าติดตามสถานการณ์ข่าวสารที่บ้านหนองหญ้าแก้วหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วอย่างต่อเนื่องหากเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นก็คงจะลุกลามตลอดพื้นที่ตามแนวชายแดนพร้อมทั้งมีการติดตามข่าวสารแจ้งเตือนจากทางภาครัฐและผู้นำชุมชนหากมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นก็พร้อมที่จะอพยพออกทันที ผู้สื่อข่าวจังหวัดกาฬสินธุ์ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำในช่วงปลายฝนต้นหนาวที่มีพายุหลายลูกเข้าใกล้ฝั่งประเทศไทยทำให้เกิดฝนตกหนักในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่องประกอบกับมีการเร่งพร่องน้ำจากเขื่อนลำปาวที่ระบายน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำวันละสิบล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันทำให้มีมวลน้ำจากลุ่มน้ำชีและลุ่มน้ำปาวเอ่อเข้าท่วมนาของเกษตรกรเสียหายกว่า หกพัน ไร่ล่าสุดโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวตำบลลำคลองก็พบว่าโครงการได้ปิดบานประตูอาคารระบายน้ำแล้วเพื่อหวังลดผลกระทบจากพื้นที่ลุ่มท้ายเขื่อนที่ถูกน้ำท่วมเข้านาได้รับความเสียหายจำนวนมากให้เกษตรกรได้ลืมตาอ้าปากบ้าง นายสมภพสมิตสิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายแถลงข่าวจับกุมสองผู้ต้องหาพร้อมของกลางเป็นยาไอซ์จำนวน หกสิบแปด หีบห่อน้ำหนักประมาณ หกสิบแปด กิโลกรัมมูลค่าประมาณ ยี่สิบจุดสี่ ล้านบาทและรถยนต์โตโยต้าโดยจับกุมได้ขณะที่ทั้งสองกำลังขับรถเข้ามาในประเทศเจ้าหน้าที่ศุลกากรเรียกตรวจรถตามปกติพบบริเวณช่องเก็บสัมภาระท้ายรถที่เก็บอะไหล่รถมีพิรุธจึงได้นำรถไปตรวจสอบด้วยเครื่องเอ็กซเรย์พบว่ามีวัตถุต้องสงสัยเป็นยาเสพติดซุกซ่อนไอซ์ไว้ซึ่งทราบว่าจะขับรถยนต์ออกนอกประเทศไปยังนครหลวงเวียงจันทร์สปป.ลาวคาดว่าจะขับไปรับยาเสพติดและรอจนกระทั่งใกล้จะถึงเวลาปิดด่านจึงเดินทางเข้ามายังประเทศไทยแต่ถูกเจ้าหน้าที่ตรวจสอบละเอียดจนสามารถจับกุมตัวไว้ได้ บรรยากาศที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาบ่อไร่ยังคงมีชาวบ้านในอำเภอบ่อไร่แห่รับเงินเยียวยาอพยพ สองพัน บาทก่อนวันหยุดยาว สาม วันหลายคนรีบกดใช้จ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ชาวบ้านหลายรายบอกว่าดีใจที่ได้รับเงินก่อนวันหยุดยาว สาม วันทำให้สามารถนำไปใช้จ่ายซื้อของจำเป็นในครัวเรือนขณะที่บางรายตั้งใจเก็บเงินไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินเพราะยังมีความไม่แน่นอนจากสถานการณ์ชายแดนขณะเดียวกันพ่อค้าแม่ค้าในตลาดก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเงิน สองพัน บาทนี้ช่วยให้เศรษฐกิจในพื้นที่กลับมาคึกคักอีกครั้ง โรงเรียนสัทธาสมุทรจังหวัดสมุทรสงครามจัดงานทองอุไรคืนถิ่นเพื่อต้อนรับนายชยชัยแสงอินผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามศิษย์เก่าคนสำคัญที่หวนคืนรั้วโรงเรียนในฐานะผู้นำจังหวัดท่ามกลางบรรยากาศแห่งความภาคภูมิใจของคณะครูศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบันและแขกผู้มีเกียรติ ไฮไลท์ของงานก็คือการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยของนักเรียน ได้แก่โขนชุดพระพิฆเนศประทานพรและระบำกฤษณะอภินิหารที่งดงามสะท้อนความสามารถของเยาวชนรุ่นใหม่ที่สืบสานมรดกวัฒนธรรมไทย อีกทั้งมีพิธีมุทิตาคารวะครูอาวุโสที่เคยสอน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนั่งคุกเข่ามอบพวงมาลัยและก้มลงกราบด้วยความเคารพ พร้อมกล่าวว่าโรงเรียนแห่งนี้ให้ทั้งความรู้และคุณค่าในชีวิต วันนี้รู้สึกเหมือนได้กลับบ้านจริงๆร้านอาหารอิ่มอกอิ่มใจอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายวราวุฒิจิระประภานนท์ในอำเภอสามร้อยยอดให้การต้อนรับคณะมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบห้า นำโดยนายณวัฒน์อิสระไกรศรีประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทอินเตอร์เนชั่นแนลแอนด์บิสซิเนสจำกัด พร้อมด้วยผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์จาก เจ็ดสิบเจ็ด ประเทศ และคณะรวมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเข้าร่วมรับประทานอาหารค่ำมื้อดินเนอร์ในครั้งนี้ ดอกเตอร์จิตติสิริกรหน่อทิม นายกสมาคมผู้ประกอบการร้านอาหารและแผงลอยแห่งประเทศไทย และเจ้าของร้านอิ่มอกอิ่มใจปราณบุรี เป็นเจ้าภาพจัดเลี้ยง ด้วยเมนูอาหารทะเลสดๆ และอาหารไทยต้นตำรับที่กุ้งแช่บ๊วย หอยแมลงภู่ ขนมจีนแกงเขียวหวาน ไก่ทอด ตะไคร้ ข้าวผัดไข่ ข้าวสวย ไก่ต้มกะทิ ส้มตำ และเมนูสลัด สร้างความพึงพอใจให้กับแขกผู้มาร่วมงานอีกทั้งมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยโขน ตอนหนุมานจับนางมัจฉา ให้เหล่าสาวงามจากนานาชาติได้ชมกัน ซึ่งก็ได้รับความสนใจและเสียงปรบมือกันอย่างกึกก้อง นางออนจิราสิริมงคลประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสมุทรปราการ เยี่ยมชมการประดิษฐ์ผีเสื้อจากผ้าไทยประจำถิ่นของจังหวัดตามที่เครือข่ายคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองสมุทรปราการเป็นผู้จัดขึ้น หลังเข้าร่วมออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งกิจกรรมก็มีการจำหน่ายบัตรจับผีเสื้อเสี่ยงโชค และจัดแสดงสินค้าและร่วมกิจกรรมประดิษฐ์ผีเสื้อจากผ้าไทยประจำถิ่นร่วมกับกลุ่มเครือข่ายคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองสมุทรปราการอย่างตั้งอกตั้งใจด้วย ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยารับแจ้งอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกันลงพื้นที่ตรวจสอบพบรถจักรยานยนต์มีผู้ชายไม่พบเอกสารแสดงตัวบุคคลอยู่ในอาการมึนเมาสุราอย่างหนักได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยส่วนคู่กรณีก็เป็นรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันไม่ได้รับบาดเจ็บยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ด้วยสีหน้าตื่นตระหนกตกใจหลังพลหลังพลเมืองดีพบอาวุธปืนไทยประดิษฐ์เหน็บอยู่ที่เอวของคู่กรณีซึ่งทำเป็นแกล้งหลับหลังเกิดเหตุเบื้องต้นอ้างว่าพกอาวุธปืนเพราะเคยถูกทำร้ายอาการหนักจึงเกิดความหวาดระแวงพกไว้เพียงป้องกันตัวเท่านั้น พลเอกณัฐพล นาควานิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยพลโทนรทิพย์โพนอกแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่และคณะเข้าเยี่ยมอาการของสิบเอกบุริศ ระดาชัยที่ได้รับบาดเจ็บจากการพยายามเข้าระงับเหตุปล้นร้านทองภายในห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีโดยพูดคุยให้กำลังใจ มอบกระเช้าเยี่ยมในนามของนายกรัฐมนตรี เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บ พร้อมกล่าวชื่นชมในความกล้าหาญและจิตวิญญาณความเป็นทหาร ที่ได้ปกป้องประชาชนและสร้างชื่อเสียงให้แก่กองทัพ ถือเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้ปฏิบัติหน้าที่ ขอให้หายไวๆ ด้วยศักยภาพและกำลังใจที่มี เชื่อว่าคนไทยทุกคนรับรู้ข่าวสารด้วยความห่วงใย พร้อมส่งแรงใจให้กลับมาแข็งแรงโดยเร็วส่วนการเตรียมความพร้อมรับมืออุทกภัยล่าสุดนาวิกโยธินกองทัพเรือ เตรียมพร้อมรับมืออย่างเต็มที่ ด้านผู้การก็มั่นใจว่าศูนย์บรรเทาสาธารณภัย ที่พร้อมทั้งกำลังพลยุทโธปกรณ์ยานพาหนะ จะสามารถเข้าช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงที ในพื้นที่เสี่ยงภัยที่อยู่ในความรับผิดชอบของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้ ก็คืออำเภอเมืองนราธิวาส มีตำบลมะนังตายอ และตำบลลำพูอำเภอยี่งอ มีตำบลลุโบสาวอ และตำบลบาเจาะ อำเภอตากใบ มีตำบลนานาค และตำบลพร่อน รวมถึงอำเภอสุไหงโกลก มีตำบลปูโยะ และตำบลมูโนะ ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเป็นประจำทุกปี หากประชาชนได้รับความเดือดร้อนแจ้งขอความช่วยเหลือ ผ่านสายด่วนบรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ หนึ่งหกเก้าหก หรือ ศูนย์เจ็ดสาม ห้าหกห้าศูนย์ห้าสาม ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริเวณสวนน้ำเทศบาลเมืองเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานประเพณีชักพระ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีประชาชนมาชมเชียร์กีฬาพื้นบ้านที่ทางเทศบาลเมืองเบตงจัดขึ้นจำนวนมาก บรรยากาศการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านแต่ละประเภทก็จะเรียกเสียงเชียร์ เสียงเฮฮาแตกต่างกันไป สร้างความสนุกสนานให้กับกองเชียร์และผู้ที่มาเที่ยวงาน โดยเฉพาะการแข่งขันพายเรือกะละมัง มีไม้พายเป็นท่อ พี วี ซี เรียกเสียงฮาได้อย่างมากเพราะผู้ที่มีน้ำหนัก หนึ่งร้อย กว่ากิโลกรัม ร่วมลงแข่งขันด้วย เพียงแค่ลงไปนั่งในกะละมังก็ยังไม่ทันได้พายก็จมแล้ว เสื้อชูชีพก็ไม่สามารถสวมได้ เพราะขนาดตัวใหญ่เกินไป ขณะที่บางคนไม่เคยพายเรือแต่ก็อยากร่วมสนุก พอลงไปแข่งขันก็พายไม่เป็นหมุนไปหมุนมา บางคนพาย บางคนพายเอาน้ำเข้าเรือจนจม บางคนพยายามพายเรือจนถึงเส้นชัยแต่ก็ไม่สามารถพายเข้าไปได้ ต้องให้เจ้าหน้าที่กระโดดลงไปช่วยลากเข้าฝั่งทำให้การแข่งขันพายเรือกะละมังสร้างเสียงหัวเราะ สร้างรอยยิ้มให้กับผู้ชมเป็นจำนวนมาก
ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศ อักษรวิทย์